สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ภาค2กันอีกแล้วนะคะวันนี้ เราจะมา เล่นเกม Minecraft กันสนุกกันแต่ไม่รู้ว่าใน Minecraft มันจะมีอะไรอีกนะเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะคะ คุณบัตรจริงจังเลยเพื่อน ก็ต้องไปของเล่นกันนะคะ เอ้า นี่บ้านใครเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะ มีตอรี่ รีวิว นี่บ้านเก่าแล้วนี่ แล้วนี่บ้านใครเนี่ย โอ้สวยจัง มาเพิ่มหลังคาบ้านดีกว่า ประตูก็ไม่มีให้เรา ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เราจะมาเล่นกัน ถ้ามันมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะก็วันนี้ เราเพิ่งมาจากโรงเรียน อนุบาลนะ ที่จริงมันจากมหาวิทยากรมันจะมีป.1 ป.2 ป.3 ป.4 5 ป.6 เนี่ย อนุบาลที่จริงมาจากมหาวิทยากร มันมีหลายเพศเขาเรียนได้ดีมากเลยนะคะ ครูสอนก็ดีมากเลย งั้นนั่นแหละเราจะไปดู ตอนนี้ก็ ยังไม่ไกลจากโรงเรียนนั้นนะคะ ต่อไปเราจะมาตีหน้า บ้านหลังนี้กันนะคะ เตียงนี้บินได้ด้วยนะคะ ตอนนั้นหนูลืมบินให้ดูภาคหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบินให้ดูกัน นะคะ นะคะภาคจริงเราลบไปแล้วนะคะ เพราะว่า เครื่องมันเต็มจริงนะคะหนูไม่เคยโกหก ตอนนั้นนี้นะคะ ภาคจริงแล้วก็ Minecraft ภาคจริงเป็น ภาคปลอมนะคะ อันนี้ก็จะเอามาใส่ประตู นี่แหละประตู นะคะจะข้ามแล้วนะคะเราก็จะไปดูบ้านต่อ บ้านนี้มีต้นไม้อยู่บนหลังคาด้วยนะคะ ตอนนั้นหนูลืมให้ดูนี่ตอนนั้นหนูเพิ่งไปเห็นมันก็มันมีแบบตรงเนี้ยอยู่ข้างบนนะคะเนี่ย ที่หนูชี้ให้ดู นะคะแบบเนี้ยเดี๋ยวนี่ นี่ นี่ นี่นะคะมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็ เราถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ให้มาแค่ดูบ้างนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเพื่อนๆติดตามของหนูด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ